เมื่อนี้เมื่อนี้กับผ้านี่น้อยมาเบิ่งคางพี่น้องเคยเห็นคางปะ <laughs> คางมันสิเป็นหางยาวๆเป็นตัวคือลิงนี่ นี่ พี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งคางเบิ่งคาง เบิ่งคางเด้อจะทำผาปู
อ้าวอ้าว
นี่ตัวคางนี่ละหางยาวๆ มันมันมันมากอดลูกมันแล้วเห็นบ่น่ะ เอออันนั้นชะนีดิหลวงพ่อ
สีม่วงแซ่บวะ
อันนี้คางแท้ๆแล้วนี่
มันลงมาแล้วอันนี้มันลงมาแล้วฮะ
นี่คางพี่น้องพี่น้องคางเด้อ พี่น้องญาติโยมทั้งหลายเคยเห็นคางบ่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันสิโดดใส่นี่แล้วนี่ มันมาหยอกมันมาหยอก
มันยากนะ เออ
เออนี่
แถวมันหยัง
นี่คางพี่น้องคางผู้ใดบ่เคยเห็นคางเด้อสิถ่ายไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สิโยนม่วงไปให้มันกินเด้
มีหลายตัวอยู่พี่น้องเป็นสิบสิบกว่าตัวพุ่นละ
โอ้ยแตก
ข้างนี่บ่แม่นลิงเด้อ
คางบ่แม่นลิงเด้อหลวงพ่อหลวงพ่อบ่คู่เป็นว่าคางคางเป็นหยังครับคาง
ข้างก็คือข้างอ่ะ
ฟังภาษา
มันสิมีอะไรกันลิงข้างบางชะนี
โอ้แม่นอีหลี
มันคนละซื่อ
คนละซื่อเนาะ
มาฉี่ลงอ่ะ
ฮะเน่น
มาฉี่ลง
เน่นไปดึงหางมันด้วย
บ่ มันอยู่สูงพอด
เอา
ข้างแล้วก็บางแล้วก็
ผมอยากมันตกมาใส่ผม มันข้างหาเช่นนี้
โอ้ได้มาเห็นคางเราเหมือนนี่
มื้อนี้อากาศร่มรื่น
โอ้โหโห
โอ้ตัวนี้ตัวนี้มาเราเนี่ยตัวนี้โดดโดดใส่เลยตัวนี้มันมันว่ามันจะเอาเงี้ยมาเกี่ยวนี่นั่น บ่มีอาหารมื้อเดียวไม่อาหาร
ตัวดินบ่มี
ไปอยู่น้ำเน่นหน่อยบ่ โอ้ย หมดแล้ว
มีคนเลี้ยงอยู่
จุดโอ้มันกระโดดแม่นแต่ว่า นี่คางพี่น้องคาง
อืม ถ่ายได้เมื่อกี้นี้
อ่า
นี่มันอยู่ใกล้ผมเลย
โอ้สุดยอดเลย
เนี่ยหางยาวมากเลยเนี่ยผมยืนตรงเนี้ยมันก็ลงมา
อ่าสุดยอดโอ้นี่นี่นี่เก็บหับได้ <laughs> เอายันไหมยันไหม โอ้คือหับแม่นแต่ว่าเอาไหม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  มันบ่กล้าลงมามันบ่กล้าโอ้ย มันบ่กล้าลงมามันหิวอยู่ เออโอ้ คางคางพี่น้องคาง
คางคาง คางเนี่ยคางภู
บ่บ่แม่นตู้คางบ้านนู้นนะอ๋อบ้านผาสร้างดิอันนี้คางอีหลี
ของแท้
<laughs> ของแท้
คนบ่ได้กวาดตาดยากเด้
โอ้เพิ่นคือเฮ็ดจังซั่นดีเนาะ
บ่มีตาดก็เสีย
นี่วัดถ้ำผาปูวัดถ้ำผาปู
เห็นบ่ดีบ่ โอ้สมัยกูมื้อนี่พา